สวัสดีครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมก็ตื่นแต่เช้ามาอัดคลิปนะฮะ ก็จะมีเสียงนกร้องมีเสียงบรรยากาศตอนเช้ามันจะค่อนข้างเงียบนะจะมีแต่เสียงธรรมชาตินะครับ ก็ตอนนี้ผมตื่นมาก็ ตี 5 กว่าๆนะครับ จะมีเสียงนกร้องนะจะได้ยินอยู่วันนี้ผมจะมาพูด เกี่ยวกับเรื่องการตื่นตอนเช้านะครับทำให้เราสดชื่นนะครับ ผมพูดไปหลายๆคลิปแล้วนะฮะว่า เราตื่นตอนเช้ามาแต่เช้าเนี่ยเราจะได้เปรียบคนอื่นเพราะเราจะเตรียมตัว พร้อมนะที่จะทำงานที่จะเรียนหรือว่าที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราตื่นเช้าก่อนคนอื่นเขาเนี่ยเราจะได้เปรียบนะครับร่างกายเราจะสดชื่นตื่นมามันอาจจะแบบ ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้ผมนะฮะหลายคนอาจจะตื่นมาสดชื่นหลายคนอาจจะตื่นไม่สดชื่นนะแต่ว่า คลิปนี้นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำว่าจะทำยังไงนะครับให้เราตื่นเช้าด้วย ความสดชื่นนะครับ ผมขออนุญาตอ่านนะสิ่งที่ผมเตรียมเอาไว้นะฮะเขาบอกว่าการตื่นนอนตอนเช้าเนี่ยนะครับหากใครตื่นนอนตอนเช้าเนี่ยจะรู้สึกได้ว่าวันนั้นนะฮะคุณจะทำอะไรต่างๆภารกิจต่างๆได้เยอะแยะมากนะครับ บางคนตื่นสายแล้วก็ตั้งเป้าว่าจะทำงานให้ได้เยอะตอนกลางวัน ไปจนถึงตอนดึกตอนดื่นตอนดึกๆอะพูดง่ายตื่นเช้าก็ได้ทำงานก่อนแต่ว่าคนไหนบอกว่าตื่นสายไม่เป็นไรไปทำกลางวันก็ได้แล้วก็ไปทำกันตอนดึกๆก็ได้นะครับ นะผมบอกเลยว่าคุณกำลังคิดผิดและทำผิด นะครับเขาบอกว่าอย่างนี้นะฮะตามหลักการแล้วเนี่ยนะครับสมองและร่างกายของมนุษย์เนี่ย จะทำงานได้ดีในช่วงตอนเช้านะครับไปจนถึงตอนเที่ยงนะเช้าจนถึงเที่ยงนะร่างกายมนุษย์สมองจะทำงานได้ดีเช้าถึงเที่ยงนะฮะจำไว้เลยนะ ฉะนั้นนะครับตั้งแต่ช่วงเช้า ตั้งแต่ช่วงเย็นไม่ใช่ตั้งแต่ช่วงเช้าเช้าถึงเที่ยงเนี่ยสมองจะดีมากนะครับแต่พอตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงมืดค่ำนะครับคุณควรเข้าสู่โหมดการสโลว์ดาวน์ของร่างกายได้แล้วนะครับ และพร้อมที่จะเข้านอนตอนค่ำนะครับแล้วก็พร้อมที่จะตื่นเช้าในวันรุ่งขึ้นนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าบางคนตื่นเช้ากี่โมงดีถึงจะเหมาะกับตัวเองนะฮะ บางคนตี 4:30 ตี 5 ตี 5:30 6 โมง 6 โมงครึ่ง นะอันนี้บอกว่าแล้วแต่ความสะดวกนะครับแต่ว่าคนเราเนี่ยเขาบอกว่าควรจะต้องนอนวันละประมาณ 5-9 ชั่วโมงนะครับ คุณจะนอนวันละกี่ชั่วโมงถึงจะพออันนี้แล้วแต่คนตอบไม่ได้นะแต่ว่า แต่ละคนนอนไม่เท่ากันร่างกายของแต่ละคนของผมเนี่ยประมาณ 5 ชั่วโมงครึ่ง 6 ชั่วโมงก็พอแล้ว นะครับ ทีนี้ <coughs> บอกว่าวันนี้นะครับ เราเนี่ยจะตื่น6 โมง ตื่นตี 5ค่อยๆคือในการตื่นเช้าของคุณสมมติคุณอยากตื่น6ตี 5แล้วกันหรือตี 4:30วันนี้คุณตื่นปกติเวลาปกติคุณแบบตื่นแบบไม่มีนาฬิกาปลุกนะ 6:30คุณค่อยๆถอยเวลาไปวันละครึ่งชั่วโมงวันนี้ตื่น 6:30พรุ่งนี้ตื่น6 โมงอีกวันตื่นตี 5:30ตี 5ถอยไปประมาณ 3-4 วันซ้อมร่างกาย พอคุณตื่นเช้าเนี่ยนะครับคืนวันนั้นเนี่ย คุณจะรู้ตัวว่าคุณเริ่มง่วงละ พอคุณเริ่มง่วงปุ๊บ วันรุ่งขึ้นคุณก็ตื่นตี 5อีกพออีกวันคุณเริ่มง่วงเวลาไหนนั่นแหละคุณรู้แล้วว่าคุณควรจะนอนเวลานั้น นะครับ อันนี้พอเข้าใจแล้วนะ ทีนี้นะครับพอเราเริ่มที่ว่าจะตื่นเช้าแล้วนะครับเราจะตื่นนอนยังไง นะครับให้เราตื่นมาแบบสดชื่นนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีกัน นะข้อแรกเลยที่เมื่อกี้ผมบอกนะฮะค่อยๆปรับตัวปรับร่างกายนะครับเช่นหากคุณต้องการตื่นนอนตี 4:30นะแต่ตอนนี้อย่างที่บอกตื่น 7 โมงเช้า 6 โมงเช้าคุณค่อยๆปรับไปวันละ15นาทีก็ได้หรือวันละครึ่งชั่วโมงไปเรื่อยๆ นะ 6 โมงตี 5:30หรือตี 5:45ตี 5:30ตี 5:15ตี 5ค่อยๆถอยไปนะแล้วร่างกายมันจะค่อยๆปรับตัวใช้เวลาประมาณ อาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์นะถ้าเราปรับแค่วันละ15นาทีก็อาจจะใช้เวลาประมาณ2อาทิตย์ถ้าเราปรับวันละครึ่งชั่วโมงเราก็อาจจะใช้เวลาวันละ ครึ่งชั่วโมงนี้ก็ใช้เวลาไม่ใช่ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงหนึ่งก็6โมงตี 5:30ตี 5ก็2วันนะค่อยๆปรับเวลานอนไม่ใช่สิโทษสิค่อยๆปรับเวลาตื่นนะค่อยๆปรับเวลาตื่นไปเรื่อยๆนะครับ ข้อ2คือบอกว่าให้ปรับสภาพห้องนอนนะฮะให้เหมาะกับการนอนเท่านั้นนะครับให้สะอาด ไม่สกปรกนะครับห้องนอนคุณควรจะมืดและก็เงียบนะครับ ตอนนอนเนี่ยคุณควรจะปิดทุกอย่างนะฮะมือถือปิดWi-Fi ปิดไอตัว 5G 4G นะครับปิดเราเตอร์นะเปิดแต่โทรศัพท์ธรรมดาเอาไว้ตั้งนาฬิกาปลุก เท่านั้นพอนะครับแล้วก็ ก่อนนอนก็ เช้าพุธใช่ไหมฮะก็ สวดมนต์ก่อนนอนนั่งสมาธินิดนึงไม่ต้องไปซีเรียสว่าจะต้องนั่งเพื่อหลุดพ้นนั่งแบบล่องลอยนั่งแบบเพ่งจิตอะไรไม่ต้องนะนั่งแบบเพื่อให้สงบนิ่งก่อนนอนเท่านั้นเองนะแล้วเขาบอกว่าห้ามเล่นมือถือดูทีวีก่อนนอนสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเพราะว่า มือถือกับทีวีมันจะมีแสงสีฟ้ามันทำให้เรานอนไม่หลับนะครับนะก่อนครึ่งชั่วโมงก่อนนอนนะครับ รีแลกซ์ร่างกายนะครับนั่งนอนเล่นอ่านหนังสือก็ได้นะครับหรือว่านั่งสมาธิแล้วก็นอนนะครับ ต่อมานะครับเขาบอกว่าก่อนนอนให้ดื่มน้ำ1แก้วนะเขาบอกว่ารับรองคุณจะต้องตื่นแน่นอน นะครับเพราะว่าคุณจะปวดฉี่ <laughs> นะแต่อย่ากินเยอะเกินไปนะถ้ากินเยอะเกินไปเดี๋ยวจะปวดฉี่ตอนประมาณตี 2ตี 3นะครับก็ควรจะนะสัก1แก้วแก้วเล็กๆนะฮะนอนก่อนนอนนะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับเขาบอกว่าเวลาที่เราจะตื่นเช้าเนี่ยคุณเคยเป็นไหมตอนเด็กๆอ่ะ วันนี้คุณพ่อจะพาไปเที่ยว ต้องตื่นเช้านะโอ้ตื่นตั้งแต่เช้าเลยสดชื่นแจ่มใส หรือบางคนจะไปเที่ยวกับครอบครัวจองตั๋วเครื่องบินไฟล์เช้าสุดต้องตื่นตีสี่ ตีสี่ครึ่ง ไปถึงสนามบินตีห้าครึ่งอย่างเงี้ยก็ตื่นได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าให้หาแรงบันดาลใจหาแรงจูงใจของคุณนะว่าคุณจะตื่นมาทำอะไรบ้างนะเช่น เฮ้ยพรุ่งนี้เช้าจะตื่นมาไปวิ่งเว้ยไปวิ่งออกกำลังกาย นะสดใส อากาศดีนะหรือพรุ่งนี้เช้าเฮ้ย ตื่นมากินในนี่นะเพราะมาตอนเย็นเนี่ยซื้ออันนี้เตรียมเอาไว้แล้วนะพรุ่งนี้เช้าจะตื่นมาทำไอ้นี่กินอะไรอย่างเงี้ยนะคุณต้องหาแรงบันดาลใจให้คุณตื่นแต่ว่าไม่ใช่แบบว่าโอ้ตื่นมาต้องไปทำงานรถติดชิบหายนู่นนี่นั่นมันจะแบบไม่สดใสแต่เช้านะพยายามหาความสดใสแต่เช้านะหาเหตุผลหาแรงบันดาลใจที่เราจะต้องตื่นในวันนั้นนะครับอันนี้ก็อาจจะยากนิดหนึ่งนะ ต่อมานะข้อที่5บอกว่าคุณอย่านอนกลางวันนะถ้าคุณนอนนะคุณนอนได้นะ15นาที20นาทีนะก็คืองีบ นะครับกลางวันนะฮะอย่านอนเยอะนะงีบได้นะเพราะว่าถ้าคุณตื่นเช้าเนี่ยคุณจะง่วงนอนตอนประมาณบ่ายๆนะ งีบหลับนะถ้าเกิดใครอยู่ออฟฟิศก็กินข้าวเสร็จก็รีบขึ้นมาบนออฟฟิศ หลับในห้องประชุมสัก15นาที20นาที นะหรือว่าบางทีเขาก็หลับกันที่โต๊ะทำงานนั่นแหละ นะครับ หรือว่าใครที่เดินทางนะก็หลับระหว่างเดินทาง15นาที20นาที พอละนะฮะพอละ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับเขาบอกว่าคุณอย่าดื่มกาแฟหลัง 3 โมงเย็นนะฮะ การดื่มกาแฟหลัง 3 โมงเย็นนี่ทำให้คุณนอนไม่หลับแน่นอนบางคนนะ แต่สำหรับผมนะผมดื่มตอน 3 โมงเย็นผมก็ยังนอนหลับอยู่นะ นอนหลับสบายแต่ว่า สักทุ่มหนึ่งไม่ควรกินละสำหรับผมนะแต่คนอื่นเขาบอกว่ามาตรฐานเนี่ยหลัง 3 โมงเย็นอย่ากินกาแฟนะฮะอย่ากิน นะครับสุดท้ายนะครับบอกว่า เตียงนอนของคุณนะมีเอาไว้นอนอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เอามีไว้ นอนดูทีวีหรือนอนเล่นเกมนะ มีไว้แค่ นอน มีไว้แค่นอนนะครับแค่นั้นเองนะ ก็ประมาณนั้นนะครับจะไปทำอย่างอื่นต่อไม่รู้แหละแต่ว่ามีไว้แค่นอน นะนี่ก็คือ7ข้อนะครับที่จะช่วยให้คุณตื่นเช้าแบบสดใสนะครับ ตื่นขึ้นมาแบบสดใสร่าเริงนะครับเราจะเจอบรรยากาศ ที่เปลี่ยนไปนะคุณลองทำดูนะลองตื่นเช้า ลองตื่นเช้าขึ้นกว่าเดิมเรื่อยๆนะครับวันละครึ่งชั่วโมงไปเรื่อยๆนะอย่างที่ผมบอกว่า แล้วคุณจะเปลี่ยนตัวเองได้นะ ตื่นเช้าดีกว่าตื่นสายแน่นอนนะผมเคยทำมาแล้ว พยายามลองคือผมจะตั้งเป้าการทำงานไว้ว่าวันหนึ่งผมต้องทำงานอะไรบ้างนะแต่ปรากฏว่า ผมมองว่า เรานอนดึกดีกว่าเพราะตอนดึกๆเนี่ยมันเงียบมันทำงานได้เยอะนะแล้วเราตื่นสายเอาแต่ปรากฏว่า มันไม่ดีนะร่างกายก็ไม่ดีผลงานก็ไม่ดีนะแล้วก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นการตื่นเช้านะทำงานได้เยอะขึ้น นะครับนอนเร็วขึ้นสุขภาพดีขึ้นนะลองดูแล้วกันนะครับหลายๆคนนะฮะก็ ตื่นเช้ามารับอากาศสดใสสดชื่นนะถ้าตื่นมาแล้วยังไม่สดชื่นก็ อย่างที่บอกนะใช้วิธีการที่ผมบอกดูว่า จะสดชื่นขึ้นบ้างหรือเปล่านะฮะก็วันนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะฮะ คลิปนี้ผมไม่แน่ใจผมจะเอาลงเป็นช่วงไหนนะแต่ว่าถ้าคุณฟังแล้ววันรุ่งขึ้นก็ ทำตามกันดูนะหวังว่าทุกคนจะตื่นเช้ามาสดชื่นแจ่มใสนะ ไปแล้วฮะสวัสดีครับ